เออกูอายุเยอะแล้วกูอัดไม่ไหว
อืม
ปูเลยว่าสี่
บอกว่ามาจากญี่ปุ่น
อืม
เกิดสาวที่ไหนเขาเห็นอ้าวนี่พ่อของลูกอย่างเงี้ยทำไงวะจูงลูกมา
ดึงตะกั่วดึงตะกั่วไป
เราไงวะ เราเรามาตั้งนานมาเจอให้ไลฟ์สดเนี่ย
กล้วยเออโอ้นี่พ่อเองนี่เนี่ย
เออนี่พ่อเองนะลูกมันสายหาดหลบตั้งนานมาเจอให้ไลฟ์สดยุ่งเลยเจอเลยลูก
โอ้โห พ่อเก่งนะดูเลย
นั่งเครื่องตามมาเลย
อืม
คนบ้าตกทะเลไทย
อืม อืมให้ออกออกไป
เฮ้ยกลวยปลาได้ผูกปลาแล้ว
มี มีน้ำหนักเงี้ยนะเนี่ยเพราะว่าตะกั่วสองลูกดึงดึงแผลออกไปตะกั่วพี่ก็ใส่พี่เอาอันนี้หลบนิดนึง
หนักหนักหนัก
นี่คือปล่อยปล่อยออกไปก่อนเหรอครับเนี่ย
ครับมาเล่นค่อยๆเล่นให้เหนื่อย เอาเรื่องนะเนี่ย
ตัว เพื่อถุงอ่ะ
อืมแต่ใช่โฉงก็ต้องใหญ่กว่าตัวกี้นี้
อาจจะเล็กกว่าเพราะตะกั่วใหญ่
ตะกั่วใหญ่
ตะกั่วก็ลงแล้ว
อยากร้อยดีนะ
แหมเมื่อกี้ไต่
รอสองลูกเลย
ขยับสมอแป๊บเดียวเลยเนี่ยกินเลยนะ
ก็เห็นข้างหลังกินนะข้างหน้าไม่กินอ่ะ ก็ก็อยากให้โดนไม่เหมือน
เหรอเฮีย
ฮะ
ยังไม่ขึ้นอีกเหรอ
พี่แมนนวลดิแมนนวลปิดเอาแล้วเอาไฟฟ้าออก
ครับ
อาอายุเยอะแล้ว
ต้องให้ให้สายจับเหยื่อโยนน้ำให้
อ่า
กำหมัง
อย่าให้มุดท้องเรืออย่างเดียวปุ๊บ
อันนี้อันนี้คือเราเราเอาลอกขึ้นมาใช่ไหมเนี่ยเราปล่อยลอกออกไป ที่โฉมเรือทอง
เอาขึ้นมาเอ็นอะ
พี่เดี๋ยวแบตหมด
มัน
เอาขึ้นมาเนี่ย
โหไม่น่าทักเลย
นี่เลยนะ
เรือโป๊ะ
แต่ก็มาอยู่ท้ายเรือทำไมเราอยู่ตรงนี้
เกือบแล้วเกือบแล้วห้าเมตรห้าเมตรเกือบแล้ว
เห็นแล้ว ครับห้าเมตร
ดูที่สายหม้อหรือเปล่าพอดีอ่ะ
สายสมอวะเนี่ย
จะดำๆลายๆก็เออ ตาดีตาดีที่อะไรแต่อย่าพูดไปเอาขึ้นเรือก่อนอ๋อ
ลึกแล้วเหรอ
ผมโดนมาหลายทีแล้วแขนก็คอ
เฮ้ยห้าเมตรมันยาวจัง
ไม่แขนเลยที
มันสู้ มันสู้
มันสู้มันสู้ราคา
เหลือกี่เมตร
ดูยังไงเหรอ
นี่ไงมันมีตอนแรกคือ
ที่เราขึ้นอยู่เลยเนี่ย
มันสู้มันสู้
เอาขึ้นอยู่ แต่ว่าเขาไม่ต้องไอ้นี่ไงเขา
โถ
เออ
กดปุ่ม
อืม
อ่า
เนี่ยฝูงมันนะมาแล้วตะกั่วนี่นะแต่ชิ่งยาวไปหลังนู่นแหละ
ที่ว่าปล่อยออกไปใช่ กลัวมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแม่แม่ตะขอมาเหรอครับเนี่ย
ที่ที่เฮียวัดไว้วัดมัดไว้ใช่ไหมครับ
มัดมัดว่าใช่อันเดิมมันพี่ปล่อยอันเดิมอ่ะที่ที่มัดตะกั่วลูกอันไอชุดแต่พี่ก็เพิ่มตะกั่วอีกลูกหนึ่งครึ่งครบลูกนะ
เหมือนมันฟรีเลยเฮีย
เบรกไงมันสู้
ตึงอยู่ไหมมั่งตึงอยู่ไหมหวานหรือเปล่า
มันสู้ ของใหญ่
นานๆทีเราต้องสู้ให้นานหน่อย เราได้เห็นตัวแน่ ขึ้นมาเป็นไอ้ปลาหมึกตะนอยสองตัวกอดกัน
แล้วก็มันยันกับท้ายท้องเรืออยู่
พูดอย่างนี้ไม่ให้พุงปลาแล้ว
นี่โคตรลึกนะครับ
อ่านั่นน่ะนี่นี่อันนี้ไฟแวะ
พี่ชมใส่ตู้แล้วครับ
เหนื่อยดิ
ใช่
หนึ่งยังลุ้น
อ๋อดึงดึง
อันนั้นประธานไอ้นี่
ตาตรงนี้ตะกัวก็เหนื่อยนะ
ไอ้สารปู่กรมหลวงชุมพรโอ้
เนี่ย
ที่ครบยา
หนึ่งมานั่งท้ายเรือนี่พี่เขาบอกให้นั่งท้ายเรือ
ทางท้ายเรือมันจะไม่ค่อยแป่ง
ดึงตะกั่วได้ครับ
ต้องลอยมารอบลำเรือ
ต้องดึงชิ่งอ่ะ
ชิงอ๋อ
ถ้าชิ่งยาวไปเลย
ใช่ใช่ยาวไปนู่น
ชิ่งเหรอชิ่งสี่วาย
โอ้กำลังอัดขนาดนี้
อ๋อลูกหมุนอยู่นี่ต้องต้องใช้มือดึง เพราะว่าลูกหมุนติดนี่เลยฮะ
วัดในน้ำจุ่มลุม
เดี๋ยวชิง ไซส์สวย
ฟ้านี่แหวกด้วย
แต่เอาบังคับทั้งเรืออย่างเดียว ตัวทุตัวสวยกว่ากินนี้
เอากันเสา
ครับ มันจะเข้าท้องกลัวอย่างเดียวไซส์สวยกว่ากี้นี้นะ
เฮ้ยนิกได้ปลาเก๋าเว้ย
ลองลองเฮ้ยเฮ้ยท้ายท้องเฮ้ยนี่แหละ
ปล่อยไปไปปล่อยปล่อยไว้ก่อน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 
มาก่อนไปก่อนไปก่อนอุ้ย
ปล่อยไว้ก่อนปล่อยไว้ก่อน
เข้าท้องเข้าปีกกระเบนเกสรลังออกมาแล้วนะเออออกไหมเอาเอาตะกั่วลงไปใหม่ให้มันให้มันกดตัวตะกั่วพี่เพียบเอาตะกั่วลงไปใหม่ให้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 ตะกั่วให้ช่วยกดออกไปก่อน
ต้องมัดใหม่
ปล่อยปล่อยลงก่อนปล่อยมันลงก่อนปล่อยมันลงก่อน
จะถึงอยู่แล้วนะ อ่ะพี่ไปลงไปใหม่อืมไปหัน
ไปแล้วปะเนี่ย
มันมัน พี่ทำลูกหมุนไว้สูงไปหน่อยเนาะลูกหมุนมันสูงแล้วก็ตอนตอนตอนทักมามันติดลูกหมุนใช่ปะอืมใช้มือดึงอืมต้องต้องต้องเอาลูกหมุนต่ำ
มาไม่ได้ เบาเลยเนี่ย ขาดแล้วมั้ง
ฮะไม่นะมันเมื่อกี้มันสายชิ่งมันยาวแล้วมันติดลูกหมุนพอดี พี่เห็นแล้วตัวสวยนะพี่ไซส์
ผมไม่ได้ไอ้นี่ไง
อืม เนี่ยลูกหมุนมันมันมันชนพอดีเลย
ไม่ชนไม่ชนไม่อ๋อชน
ฮะ มันชนแล้วมันแล้วสาย
เบาแล้วไปแล้ว ขาด ขาดแล้ว
ฮะ
ขาด เข้าใต้เรือ
ฮะ ยังอยู่ยังอยู่ฮะ
อยู่อะ
ยังอยู่ครับพี่แต่มันแต่มันเข้าไปอยู่ตรงท้อง
มันปล่อยปล่อยลึกไปไหม
ครับเดี๋ยวเอาตะกั่วตะกั่วมาผูกตรงนี้ตะกั่วเดี๋ยวเอาตะกั่วผูกบนนี้แล้วก็ปล่อยใหม่เดี๋ยวตะกั่วลูกใหญ่ก่อนเดี๋ยวพี่พี่พี่ขอขอตะกั่วเดี๋ยวให้ตะกั่วผูกแล้วกดไว้ใหม่เอาตะเดี๋ยวเอาตะกั่วนี้มัดมัดมัดเป็นปมแล้วก็ปล่อยลงไปเลย ให้มันมันหลุดอ่ะอันอันนี้ก่อนนะปล่อยปล่อยอย่างนี้เลยปล่อยอ่ะ
ตกขาดหรือเปล่า
ไม่ไม่ถ้ามันหาก็ต้องหลุดเพราะว่าเพราะว่าอ่าเป็นปมใหม่แล้วก็ค่อยค่อยจะถึงอยู่แล้วมันมุดเอาเอาปมอ่ะ.
อยู่ยังอยู่หมุนเข้าไปใต้ท้อง
ให้มันดึง อะ ให้มันหลุดหมดเลย ให้มันหนักอยู่ปล่อยเลยพรวดเลยอะเอาเลย อะพี่ปล่อยสายช่วยไปด้วย อะแต่ชิ่งมันยาวปล่อยให้
โอ้นี่ยาวเลยเนี่ย
ครับให้มันหลุดเออให้มันติดให้มันหลุดออกมาจากจากช่องเลยผมเอาตะกั่วใหญ่ช่วยช่วยดึงตรงนั้นออกกับพี่ค่อยๆหมุนขึ้นมาใหม่
ถึงพื้นแล้วเนี่ย
อะพี่หมุนใหม่กลับไปเอาเอาเอาขึ้นมาใหม่หมุนใหม่เพราะมันเมื่อกี้มันขึ้นมาแล้วไงพี่มันจะถึงมันจะเห็นมันเห็นแล้วล่ะแต่อันนี้มันมันมันดันเข้าไปปีกกระเบนนิดเดียว
ไม่มีรอบด้วย
ไปติดลูกหมุนไงไปชนลูกหมุนแล้วมันเข้าไม่ได้
อยู่ไหม
เดี๋ยวต้องกำลังเอาขึ้น
ตัวแรกดีตัวสามตัวสี่ตัวห้ามันจะตามมา
โอ้โหย หายแบตหมด
ฮะแบตหมดเหรอ
แบตหมดหายแล้ว
แบต อะ
เฮ้ยหมดไวจริงวะ
หมด
โอ้ย
หมดค่อยๆมา
มาแล้ว มาแล้วเอามาแล้ว
อะเอาเอาแบตเทือกสองมีมีเทือกสอง
เฮ้ยถ้าถ้าหมดเร็วก็ยิงใช้ไม่ได้ดิ หมดต้องตาย
ไม่หมดไม่หมด
ไม่หมดนะฮะ มัน มีพลังบวก
กี่เมตรอะ
ฮะพลังกินอีกเหรอ
โอ้โหตะกั่วตั้งกี่ก้อน
ยังยังยัง เดี๋ยวใส่นี่แฝกไปด้วยนะ เดี๋ยวดูนู้นดูนู้นดูที่ส่วนลงไปอะ ประมาณเจ็ดแปดขีดอะ ดูเบลเลอร์เลย
ไม่สองลูกของพี่
โอ้ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น
สองลูกของพี่ด้วยแล้วไม่โดนลูกดอกนั้นนี่
อุ้ยออกมานี่แล้ว
อ่า
มาแล้วปลามาแล้ว
อ่า หลุดแล้วใช่ไหมหลุดแล้วหลุดแล้ว อ่า หลุดแล้วเนี่ยอยู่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 
เอายังมีขาวๆอยู่
เนี่ยอ่า ต้องเล่นสูตรนี้แหละต้องเอาต้องเอาลูกตะกั่วเข้าไปช่วย
ตัวเบลเลอร์เลย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับ
เอากระสอบ
ใหญ่กว่าตัวนั้นอีกไซส์นี้ใหญ่กว่า
กระสอบ
ครับ ลูกลางขาดไม่เป็นไรไซส์สวยครับ
ห้าโลห้าโล
ไซส์นี้เบลเลอร์เลยครับ
โอ้ยไม่ห้าแล้วยังนี้
ไซส์นี้ครับ
โอ้ยอะ
ขึ้นไปเจ็ดเลย
อืม บาดเลยฮะ บาดเลยถึงว่าดึงซะ
ยังไม่แล้วพี่ทำตัวพอ
โอ้โหพี่ ไซส์นี้
โอ้ย
ไม่ใช่ห้าแล้วครับตัวนี้น่าจะหก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ มันจะมีถึงหก
เอา gripper ได้ gripper ได้
เนี่ย
เกินนะไม่เกินหลุดบอกไว้เลย
ดิใช่ไหมโอ้โหทำไมเกินหลุดสิโอ้โหไซส์ดูรองเท้าดิครับ
คนอยากได้ปลาใหญ่ก็ให้ไถเขาไปจับเหยื่อโยนให้นะ
รองเท้าผมคู่ใหญ่แล้วเนี่ย
ต้องไปจ้างไตขยับสมอง
เป็นไงครับพี่
โอ้ย
เมื่อกี้ปล่อยไปกี่เมตรอ่ะ
ฮะ
ปล่อยไปอีกห้าหกเมตร
เมื่อกี้ปล่อยกี่เมตร ดึงคืนเลย
หนึ่งคืนอ้าวไม่ยอมฮะข้างหลังไม่ยอมแล้ว
แต่เมื่อกี้ผมจ่ายไปเยอะนะ
ครับไอ้นี่สวยครับไอ้สวยครับอื้อหือ
แบบผูกก็ได้
น้ำหนักครับตัวนี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นน่ะ
ตัวนั้นเลยเด็กไปเลยนะผมตัว
เด็กน้อยเลยอ่ะ
ตัวนั้นเด็ก
เฮ้ย ยังเล็กกว่าที่พี่แดงเอาไปฝากนะเนี่ย
ขอบคุณครับทุกคน ขอบคุณครับ